เอามาสวัสดีค่ะก่อนอันหนึ่งเอาดูแม่สวัสดีก่อนนะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีนะคะ กลับมาแล้วนะคะ น้องใบบอนสวัสดี
ดี
ดีค่ะ น้องใบบอนดีค่ะค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เข้าสวนนะ แล้วก็แวบๆมาสวนเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ น้ำแห้งหรือเปล่า ไปสองอาทิตย์นะคะพรรณภาเอ่อไม่อยู่สองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์น้ำน่าจะแห้งค่ะ วันนี้จะเข้ามาดู แล้วก็เติมน้ำไว้นะคะ วันนี้ ตอนช่วงเย็นๆมาลดมาดูผักด้วยดูอะไรด้วยนะคะ อ่ะ บ๊ายบายก่อน
มาก่อน
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำน้ำบอนสีก่อนนะ มาดูสภาพนะคะว่าวันนี้ ก่อนไปปลูกไม้ทิ้งไว้นะคะอ่ะปลูกไม้ทิ้งไว้หลายตู้เลย กลับมาเดี๋ยวเรามาดูน้ำน่าจะแห้งค่ะ แห้งด้วยเนี่ยน้ำแห้งแห้งด้วย หน้าดินก็แห้งไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นอะไร เหลืองเหลือง เหลืองเหลือง <laughs> เล็กมากนะคะ อันเนี้ยเล็กมากเลย อันนี้จะเป็นทองนพคุณโอ้ยทองนพคุณหน้ามาแบบนี้แล้ว แต่น่าเสียดายค่ะ ที่แบบว่าน้องน้องแบบว่าแห้งเกินอ่ะเนี่ยเริ่มโตแล้วอะไรนะ อ่ะอันนี้จะเป็น เป็นเกสรภูมิลินค่ะ เนี่ย อันนี้เกสรภูมิลินนะคะอ่ะหน้าสวยอยู่นะ แต่ว่าน้องแห้งค่ะ น้องจะน้ำแห้งไปเลย เนี่ย อันนี้อันนี้อะไรไม่รู้ ต้นนี้แปลกมากเลย ต้นนี้นะคะ มาแปลกมากเลย นี่ก็ว้าว นี่ก็สวย เอ่อ น่าจะเป็นเทพสายลุงนะคะ เทพสายลุง น้ำก็จะแห้งจริงๆค่ะ ตุ๊เนี่ยถาดนี้ก็จะแห้ง อันนี้เป็นสีเลิกงาม สีเลิกงามค่ะ นี่สวยอยู่นะ เนี่ยค่ะกำลังสวย อันนี้คือ คือ คือไม่ด่างมา ไม่ด่างมาทำยังไงค่ะ ไม่ด่างมาก็ปลูกรวมกันไปเลย แต่ก็เจอเห็นด่างๆแวบๆอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยแยกนะคะ เนี่ย ใบเนี้ย ใบเนี้ยน้องเปิดมา เนี่ยค่ะ <laughs> ก็คือเสียดายนะคะ แล้วเรามาดูทีหลังเนาะว่าน้องเขาจะสวยหรือเปล่าค่ะ เราหรือจะด่างมาไหมก็ปลูกรวมกันแบบนี้ต้นไหนด่างเราก็ค่อยเก็บออกไปค่ะ นี่ เพชรเจ็ดสีน่าจะเป็นเพชรเจ็ดสีเนี่ย สวยอยู่ น้ำแห้งต้องเติมน้ำแหละที่สำคัญนะคะ มาดูตู้นี้ที่เราอัพไว้นะคะสองอาทิตย์เนาะอ่าอัพกระถาง หกนิ้วไปค่ะ อ่าน่าจะเป็น ห้าจุดห้า ไม่ใช่หกหรอกเนี่ยเหงื่อออกอยู่นะคะเหงื่อออกอยู่อ่ะ นี่สวยมากอ่ะได้อยู่ได้อยู่นะคะก็คือน้องสวยอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็น เม็ดเม็ดน้ำตาลนี่น่าจะน้องจะเสียอยู่ค่ะ น้ำไม่แห้งตู้นี้ยังได้อยู่เพราะเติมไว้ เติมไว้ค่อนข้างที่จะแบบนั่นเยอะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรนะมณีเมฆขลาอ่ะเนี่ย อันนี้ก็คืออัพไว้ประมาณนี้ค่ะ พรมณีนะคะอันนี้จะเป็นพรมณีพรรณภาก็อัพนะเนี่ย ก็เป็นเอาไว้ไซส์ที่จะแบ่งนะคะไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์ที่จะแบ่งนี่มีพรมณีแล้วก็ อะไรนะ น้องใบบอลอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ชมตู้นี้ อ่ะเปิดหมดเลยนะคะเปิดหมดแล้วตู้นี้สำหรับตู้นี้อันนี้ก็จะเป็นเดทที่นี่จะมีเดทกำปั่นทองอ่าเศรษฐีเงินล้านค่ะเนี่ยเศรษฐีเงินล้านก็ทำไว้อันนี้จะเป็นรัศมีเงินค่ะรัศมีเงินอ่ะ หญ้าก็มีบ้างนิดหน่อย ต้นนั้นจะเป็นอ่าอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวนะ น้องเป็นเพชรพระนครค่ะเพชรพระนครก็โตแล้วอุ๊ยอันนี้สวยค่ะ สวยมากเลย เกาะเกตเกาะเกตก็สวยนะก็สวยอ่ะตู้นี้สวยนะคะเนื่องจากแดดดีแดดเราได้นะเนี่ยพรรณภาก็ยังอัพอยู่นะนพเก้าเราปลูกไปเนี่ยน้องหน้าสวย นพเก้ารักเอยรักเอยรู้สึกจะโตช้ากว่าเพื่อนเลยนะคะรักเอยนี่ รักเอยจะโตช้ากว่าเพื่อนเลย มีหญ้าเดี๋ยวขอขออนุญาตถอนหญ้าไปด้วยค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะอันต้นเนี้ย ต้นนี้น้องเป็นองค์หญิงทอฝันนี่สวยอยู่นะ แดงแดงดีมากเลยนะคะแดงแล้วก็เงาด้วย อันนี้น้องจะแดงแล้วก็เงา อันนี้ให้ชมนะคะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วที่อัพไว้ก่อนไปนะคะก่อนไปนะ มาชมตู้นี้เป็นไม้ที่ปลูกก่อนไปนะคะเป็นไม้ที่ปลูกก่อนไปสองอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะได้เท่านี้แต่อยากจะบอกว่า <laughs> หญ้าเยอะมาก หญ้าขึ้นเยอะมากเราต้องถอนหญ้านะคะแต่ว่าการที่หญ้าขึ้นเยอะแบบนี้ก็ดินเขาดีนะคะ เราจะถอนหญ้าเนี่ยไปรอบหนึ่งก็น่าจะน่าจะหมดนะคะ ให้ชมมีอะไรมีอะไรที่ปลูกไว้แล้วหญ้าขึ้นเยอะขนาดนี้ จะเป็นสีเลือกงามค่ะนี่เป็นสีเลือกงามนะคะนี่ สีเลือกงามอ่ะเนี่ยน้องด่างอยู่นะเนี่ยค่ะน้องมาป้ายมาอยู่นี่ สีเลือกงามป้ายอยู่นะแต่ว่าเราต้องถอนหญ้าก่อนอันดับแรกนะคะ ค่ะตู้ที่แบบว่าเราต้องถอนหญ้าเดี๋ยวเปิดไปเดี๋ยวถ่ายไปด้วยแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วยนะคะ เอ่อไม้ที่เราปลูกไปรอบแรกนะคะรอบแรกเนี่ยได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะหญ้าเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะแล้วเราก็มามาเอาหญ้าออกนะคะแล้วเดี๋ยวน้องก็จะโตเร็วค่ะทีนี้ มาดูเดี๋ยวพาดูหลายๆตู้หน่อย แม่พันธุ์น่ะพรรณภาน่าจะไม่ค่อยมีนะคะแม่พันธุ์น่ะส่วนใหญ่จะเลี้ยงนอกตู้แม่พันธุ์เอาหัว อันนี้ น้ำแห้งหรือเปล่า อันนี้ก็น้ำไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นหญ้าแบบนี้เราก็เอาออกเลยค่ะเป็นเครือเถาวัลย์ด้วย ราศีสิงห์ อันนี้น่าจะเป็นนางมณีวาสนาไม่ป้ายค่ะ ไม่ด่างไม่ป้ายมาอ่ะ เท้าแสนปมนะคะอันนี้เป็นเท้าแสนปมนะเนี่ยเป็นยกถาดแบบนี้เลยนะคะเท้าแสนปม จะเป็นสายดักๆออกสีน้ำตาลเข้มๆแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องถอนหญ้าแล้วก็เดี๋ยวน้องก็โตค่ะ เทพสุธา อุ้ยดูเห็นไหมคะหญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มเลยนะคะ อ่ะมาชมตู้นี้ อันนี้เป็นมัคควานรังสรรค์นะคะพรรณภายังยังเก็บมาตั้งอยู่นะเขาเป็นบอลที่สวยนะคะไม่รู้ว่าใคร ท่านอื่นจะชอบหรือเปล่าแต่พรรณภาก็คือมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะคะเราก็เก็บไว้แต่ไม่ได้ทำจำนวนค่ะ เก็บไว้เลี้ยงไว้ชื่นชมนะคะความสวยเขา เผื่อมีโอกาสนะคะก็จะได้จะได้หยิบขึ้นมาทำจำนวนได้เลยอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงค่ะเนี่ยมณีล้อมเพชรแผงของพรรณภานะคะแผงหน้านี้นะนี่ อันนี้คือมณีล้อมเพชรแผงที่พรรณภาเก็บไว้นี่เริ่มโตแล้วจะมีขาวเข้าอุ้ย ว้าวอยู่นะนี่ มีขาวเข้าค่ะ โอเคไหมคะพอได้อยู่เนาะเนี่ยมณีล้อมเพชรหน้านี้แต่ก็จะถ้าขาวเข้าเยอะๆก็จะเหมือนเทพชุมนุมแต่ไม่ใช่ อ่ะ ด้านนู้นจะเป็นเนตรนารีนะคะเนตรนารีพรรณภาเก็บตั้งฟอร์มไว้หกนิ้วอีกต้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะไม่รู้ท่านใดชอบหรือเปล่าเหลืองๆนะคะเหลืองแบบนี้นะคะน้องน้องชื่อว่าอ่า อะไรนะ ทอง ทองรัตนโชตินะคะอ่ะเนี่ยต้นนี้นะคะพรรณภากำลังจะตั้งตั้งแม่พันธุ์เนาะเดี๋ยวเราจะมีแม่พันธุ์แล้วมาผ่าค่ะทองรัตนโชติเป็นไม้เหลืองกระดูกสีสีสีอ่า สีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นแดงมีเม็ดแดงสวยไหมคะพรรณภาว่าเขาก็สวยดีแล้วก็น่าจะเป็นบอนที่ทำง่ายเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าไม่ใช่บอนป้ายไม่ใช่บอนด่าง น่าจะทำง่ายเพราะว่าเป็นบอนที่แบบ บอนบอนสีอ่ะบอนกัดสีค่ะ ด้านนี้นะคะอ่ะเนี่ยใกล้จะได้แบ่งแล้วสำหรับอะไรนะ เริ่มจะมีจำนวนเยอะแล้ว อ่า เกสรภูมิลินค่ะเกสรภูมิลินอ่านี่เริ่มโตมาบ้างนะคะเพราะว่าปลูกไม่ไม่พร้อมกันเนาะก็จะทยอยเริ่มโตเริ่มโตมา อันเนี้ย ก็เป็นเกสรภูมิลินนะคะใบแรกเนี่ยมาเหลืองๆพอใบสองมาใบสามมาหลุดหมดเลย <laughs> หลุดหมดเลยเนี่ยหลุดแล้วนะคะต้นนี้ก็หลุด หลุดเนี่ยพอใบแรกมาแบบเนี้ยสวยนะใบสองก็ยังติดเหลืองมาอยู่พอสามสี่ห้าหลุดหมดเลย ทำไมมาแบบนี้ หญ้าเยอะนะคะเดี๋ยวถอนหญ้าไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพรรณภาถอนหญ้าไปด้วย สีการก็เป็นบอนที่อมตะตลอดนะคะสวยตลอดกาลอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกสรเหมือนกันนะคะ อยู่อยู่กับถาดนี้ก็เป็นเกสรเหมือนกัน บางทีเราก็ปลูกไปนะคะไม่ไม่ด่างไม่อะไรมาก็ปลูกไปอ่ะ ต้นนี้สวย ต้นนี้สวยๆถอนหญ้าออกแล้วน้องชื่อว่าเพิงรัตนะนะคะต้นนี้พรรณภาทำจำนวนเป็นไม้ใหม่เขานะคะก็เอามาแล้วก็ทำจำนวนเนี่ยน่าจะได้ประมาณที่หน้าสวยๆเลยก็น่าจะประมาณสักสี่ห้าต้น สี่ห้าต้นค่ะ <laughs> เนี่ยอันนี้รอผ่าค่ะรอผ่าอ่าธิดาพญาแล ต้นก็จะโครงเคลงหน่อยรอผ่าเดี๋ยวไปทำจำนวน นี่ต้นนี้ค่ะอ่าอะไรนะ ปีศาจแดงของพรรณภาสวยมากเลยแต่ว่าโดนโดนคุมนะคะโดนโดนไม้ต้นใหญ่คุมไว้เดี๋ยวเราต้อง เอามาให้โล่งๆหน่อย สวยอยู่นะคะเนี่ย ที่เขาบอกลอนตาลลอนตาลอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าต้นนี้เป็นราศีกันนะคะนี่แหละอ่ะหลายๆท่านถามหาราศีกันนะคะพรรณภายังไม่ได้ทำจำนวนเลยดูสิคะเนี่ยอันนี้น่าจะเหลืองเยอะ อ่ะเผือกเยอะไปหรือเปล่านะคะเนี่ย ราศีกันเก็บอยู่แต่ว่ายังทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะน้องยังไม่โต เดี๋ยวต้องเลี้ยงจนกว่าจะโตก่อนค่ะ ต้นนี้นะคะน้องชื่อมงคลไก่ฟ้านะคะ สวยไหมคะ หรือใครที่แบบอาจจะไม่ชอบสายไม้ใบหอกหรือใบยาวนะคะ แต่ว่าพรรณภาก็ชอบไม้สไตล์นี้อยู่ค่ะ เนี่ยน้องสวยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับธิดาพญาแลประมาณนี้แหละ แต่เนี่ยอันนี้เขาก็จะสวยสวยมากๆเลยนะคะ เผื่อใครที่แบบว่า เอ้ย เป็นยังไงนะคะ น้องชื่อว่ามงคลไก่ฟ้าก็อยากจะให้ดูว่าหน้าน้องสวยแบบนี้นะคะ พรรณภายังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ ท่านใดที่แบบเก็บได้ก็ลองไปเก็บจากที่อื่นดูได้ค่ะ เก็บจากสวนอื่นได้นะ แต่ว่าที่สวนพรรณภายังไม่ได้ทำค่ะ เนี่ย เพิ่งจะเริ่มแบบมีแม่ค่ะ ไม่แน่ใจต้นนี้เป็นหน่อหรือเปล่า สวยไหมคะ สวยอยู่นะคะ เนาะ พรรณภาชอบสไตล์เนี้ยค่ะ ก็จะมองว่าสวย ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ที่เราปลูกไว้หลายอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ใช่สองอาทิตย์เนาะ ก็จะเป็นไม้ที่แบบปลูกไว้น่าจะเป็นเดือนแล้วค่ะ ก่อนกลับเนาะ เนี่ย พันท้ายนรสิงห์นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะ อันนี้เป็นไม้ชิ้นผ่าค่ะ หนุมาน อมพระพรานะคะ เหนือดวงไม่ป้ายนะ เนี่ย เหนือดวงไม่ป้ายก็จะประมาณนี้ขาวๆแบบนี้ค่ะ เท้าทองอิน อันนี้เป็นไม้ ตู้นี้จะเป็นที่แบบเราปลูกไว้นานแล้วค่ะ แต่ก็จะมีหญ้ามาเหมือนกัน หญ้าขึ้นรอบสองรอบสามก็มีค่ะ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เราทำไว้สองอาทิตย์นะคะ เนี่ยจะให้ชมว่าสองอาทิตย์จะได้ประมาณไหนนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ปลูกก่อนไปสองอาทิตย์นะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าถือว่าโตเร็วอยู่พอสมควรนะคะ สองอาทิตย์ เนี่ยบางต้นนะคะ จะเป็นบางต้นที่ที่โต บางต้นก็ตายไปเลย <laughs> บางต้นก็ตายไปเลยค่ะ ต้นนี้สวยน้องเป็น ทุรคานะคะ นึกว่านึกว่าเป็นปีศาจแดงไม่ใช่นะ น้องชื่อทุรคาในห้าหกต้น ห้าหกต้น เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าจะไปถึงไหน ต้นนี้น้องก็สวย นะคะหญ้าขึ้นเต็มนะคะหญ้าขึ้นเต็ม ค่ะ มาดูไม้ที่ปลูกไว้นานและอันนี้ก็ หลังจากที่เราขายไปสองอาทิตย์แล้วน้องก็เริ่มโตขึ้นเยอะพอสมควรค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่โต น้องชื่อเพชรมาลินเนาะ เพชรมาลินหน้าสวยๆนะคะ พรรณภาก็เก็บไปแบ่งแล้วนะ ก็จะมีเหลือที่หลุดหลุดหน้าหลุดหลุดบ้าง แต่ว่าต้นโตเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ก็โตเร็วพอสมควร อันนี้เยอะจัง เดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อน ไม่ใช่ปีศาจแดง เป็นทุรคาค่ะ อ๋อ ทุรคา จะคล้ายๆปีศาจแดงเลยเนาะ พรรณภานึกว่าตัวเองมีปีศาจแดงนะคะเนี่ย เป็นทุรคาเลยถาดนี้ น้องใบบอนคะ อุ้ยล้ม ล้มค่ะอ่ะลุกขึ้นค่ะ ลุกค่ะอ่ะลุกเร็ว ลุกเร็วอ่ะน้องใบบอนอย่าวิ่งสิคะ อย่าวิ่งนะ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่เพิ่งปลูกไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสองถาดเนี้ยจะเป็นไม้ที่ปลูกนานแล้ว หลายอาทิตย์แล้ว แต่ว่าชุดนี้จะเป็นไผ่สามเกาะค่ะ ถาดนู้นก็น่าจะเป็นทุราคา เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไรถาดนั้น อ๋อ ถาดนี้ก็สวย สวยน่าจะเป็นเดทนะคะ น่าจะเป็นเดท สวยอยู่ แต่ยังเล็กค่ะ ก็เพิ่งปลูกไปได้สองอาทิตย์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไผ่สามเกาะนะคะ ไผ่สามเกาะก็จะประมาณเนี้ย เป็นไม้ที่ต้นเล็กนะคะ ไผ่สามเกาะไม้ไม่ได้ต้นโต ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็น อ้าว สวยมากเลยนะคะ ซันเซ็ต ตู้นี้น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะ สามอาทิตย์นะ อุ้ย ซันเซ็ตสวยอยู่นะคะ ได้หลายต้นอยู่นะ เฮียแกะเขี้ยวนะคะ ไม่ได้ผ่า เพราะว่าต้นเล็กเกินก็ได้สองสี่ ได้หกนะคะ ได้หก ซันเซ็ต แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตู้อื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ทองนพคุณ อุ้ยสวยค่ะ ทองนพคุณ เฮีย เฮียแคะเขี้ยวนะคะ นี่ น่าสวยเชียว อันนี้ก็จะเป็นมณี มณีพรรณภาก็จะมี มีเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้หมดชุดไปรอบนึง นานพอสมควร ว้าว ว้าวเหมือนกันแหละเนี่ย เกสรภูมิลินก็มีอยู่หลายตู้พอสมควร อันนี้ถาดนี้ก็จะเป็นสีการนี่สีคานได้เป็นถาดเลยค่ะ รอหน่อยนะคะ เนี่ยไม้สามอาทิตย์จะได้เท่านี้ อันนี้เป็นทองสยามก็ได้อยู่ทองสยาม เพิงรัตนะ อ่า เล็กๆเราอาจจะไม่รู้นะคะ ก็ติดป้ายไว้ เพิงรัตนะจะได้อยู่ อ๋อ ถาดนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นทองนพคุณนะคะ เนี่ย ทองนพคุณหนึ่งต้นสองต้นสามต้น โอ้เจ็ดแปดต้นอยู่ทองนพคุณค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะ พรรณภาพามาชมแค่นี้แล้วกันนะคะ ไม้ต้นโตอาจจะไม่มีนะคะ ไม่มีให้ชมเท่าไหร่นะ เพราะว่ากระถางอกหกอัพไปก็แบ่งปันไปหมดนะคะ วันนี้ก็กลับมานะคะ มาดูไม้ว่าน้ำแห้งไหม น้ำแห้งอยู่ประมาณสักสองสามตู้นะคะ แล้วก็หญ้าขึ้นเนี่ยประมาณสักสามสี่ตู้ก็ถอนแล้ว แล้วก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับท่านที่แบบว่าทำนะคะทำสวนบอนเนาะ ก็จะ ก็จะแบบว่ายังไงอ่ะเราจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะคะเราเดินทางพรรณภาหยุดนะคะไปบวชลูกชายนะคะก็แจ้งข่าวนิดนึงสำหรับท่านที่อุดหนุนบอนสีพรรณภานะคะพรรณภานะได้ไปบวชลูกชายเรียบร้อยนะคะทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยด้วยดีนะคะเป็นพระเรียบร้อยแล้วแล้วก็น่าจะอยู่ได้สักเดือนหรือสองเดือนไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนไม้วันนี้ก็พาชมนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ